นี่ก็
สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่
เขาเรียกว่าแบรนด์รถอินเดียนะ
บาจา บาจา อ่านว่า BAJAJ หรือเปล่าครับเนี่ยครับ
เขาเรียกว่า แบรนด์ใหม่ใช่ไหมพี่ลิ
แบรนด์ใหม่ แบรนด์เก่านะครับแต่ว่าเพิ่งเข้าไทย
อ๋อ เรียกว่าแบรนด์คือแบรนด์นี้เก่าแล้ว
แบรนด์นี้น่าจะนานมากแล้ว
มีมานานใช่ไหม
อาจจะเห็นเขาว่า70 ปีแล้วมั้งแต่เพิ่งเข้ามาในไทย
ใช่ แต่คือว่าเหมือนไทยเพิ่งรู้จัก
ไทยเพิ่งเอาเข้ามาบุกเบิกอะไรประมาณนี้
อ๋อแต่คือแบรนด์มีมานานแล้ว
ใช่อันนี้ก็เป็น BAJAJ นะครับ BAJAJ เป็นรถจริงๆก็จะเป็นดีไซน์ที่
ผมว่ามันสวยนะ
อีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร มันเป็น
เขาเรียกว่าแปลกๆเขาเรียกว่าแปลกๆแบบล้ำ
ตาโปรเจคเตอร์ ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์อีกแบบคือก็จะไม่เหมือนค่ายอื่นเนาะแต่ว่าตรงนี้จะมีดวงตาที่เป็นเหมือนโปรเจคเตอร์ถ้าเปิดไฟมันจะเป็นยังไงนะไม่มีกุญแจแน่เลย
ๆคาแรคเตอร์สองดวง
ไม่เป็นไรครับก็ตัวนี้
พี่หลีผมว่ามันหน้าเหมือนบัมเบิลบีอ่ะ
ใช่มันเหมือนตุ๊กตาบัมเบิลบี
เหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์อ่ะพี่
ใช่ใช่มันรู้สึกมันเหมือนมีชีวิตอ่ะพอมันเป็นตาโปรเจคเตอร์
ใช่ ดูน่ารักน่ารัก
อันนี้ก็ด้านข้างจะดูแบบแน่นๆอิ่มๆนะครับ กำลังพอดีนะครับถ้าดูจากด้านข้างนี้ก็จะดูสวยอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ ดูครบเครื่องแต่งสไตลิ่งมันไม่ครบเลย
นี่เป็นไง
ก็เป็นรถค่ายใหม่นะครับ
แต่ผมว่ามันโอเคนะลงตัว
ข้างหน้าก็จะเป็นหน้าปัดจอประมาณนี้ครับ
ผมว่าลงตัวนะ
ก็มีถังน้ำมันพอประมาณ นี้ก็จะเป็น นี่คืออะไรวะ
อันนี้เขาเรียกว่า รถ แบรนด์ BAJAJ เหมือนกันแต่ว่าแบบ ดีไซน์จากเคสปีด
ดีไซน์
custom
อ๋อเป็น custom ไว้นะครับดีไซน์ของอินเดียนะครับ
ใช่
นี่ก็จะเป็น ดูรุ่นเลยนะครับ400
ราคาไม่แรงด้วยนะ
ราคาเท่าไหร่ ไปดูราคาก่อนนะครับ อันนี้เป็นรถ373 ซีซีนะครับราคาอยู่ที่ 115,000 นะครับ เฮ้ยราคาถือว่าถูกมากนะ400
นี่
ซีซี 100,000
เฉพาะสายขี่ในเมืองก็สบายนะ
กำลัง39 แรงม้าครับโช้คอัพ upside down นะครับ
ผมว่าใช้ได้อะ
นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
พี่ลี่
อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่
ชื่อคุ้นๆนะเคสปีด
ก็อันนี้ไปดูที่
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็น
custom เลยเหรอพี่
เครื่องจาก
กันเลยนะ
ใช่
พี่เอกพี่เอก
นี่ก็หายากนะครับปูซาน
<laughs> ผมว่าเอ้ยอันนี้ราคาก็ไม่แรง เนี่ย
NS 200นี่ก็ราคาก็ 79,000
200 ซีซีเองอะ
ต้องบอกว่ารถแต่ละประเทศจะมีสไตล์เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ การดีไซน์มันต้องดูว่าตัวนี้มันเป็นแบรนด์จากที่ไหนแล้วก็
แต่ดีไซน์ดีดีไซน์ดี
ดีไซน์ตามเอกลักษณ์แต่ละคนแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกัน นะครับ จะมีที่จับด้านหลัง
ผมว่ามันก็สวยมากนะ ราคาจับต้องได้ด้วย
ตัวนี้เป็นราคาจับต้องได้ อันนี้เป็นตรงสปอร์ตของเขานะครับ
ดู ดูพี่หลีเรา ดูดิ
200 ซีซีครับมันก็จะ
เงาวิบวับอีก
ดูใหญ่มากเลย
อันนี้เป็น NS
มันดูมันใหญ่ครับต้องบอกว่า ถ้าผมดูผม
ผมว่าใช้ได้เนี่ย
อันนี้จะราคา115,000ครับ
นี่
เป็น
อันนี้สีสวยนะ
300
400พี่ดิผมชอบไฟท้ายคันนี้มากเลยอะ
ใช่ครับ
เนี่ยดูไฟท้ายดีแบบว่า
เฮ้ย
เรียกว่า ผมว่าใช้ได้เนี่ย
ไฟท้ายมันไม่เหมือนใครเลยครับตัวนี้ก็ถือว่า
อยู่กับท้ายเดิมด้วย
แปลกดีไม่รู้เป็นไฟท้ายหรือเปล่าไฟท้ายเนาะ
ไฟท้ายแล้วตรงนั้นเป็นไฟเลี้ยว
เปิดสวิตช์ออกมีกุญแจผมด้วย
ไม่แน่ใจอ่ะไม่น่ามี
ไฟท้ายครับตัวนี้
ไฟท้ายสวยดี
ไฟเลี้ยวจะแยก
สวยมากอ่ะ
จะเรียกว่าไม่เหมือนใครดีครับตรงนี้
ล้ำแบบแต่ถ้าถอดท้ายนี่ก็ไม่มีไฟเลี้ยวนะ
ถ้าตัวถอดท้ายจะเป็นตัว
อ๋อถอดท้ายจะเป็นตัวนู้น
อ๋อถ้าถอดท้ายเป็นแบบนู้น
อันนี้ถามนิดนึงครับ200 ซีซีนี่อันนี้เป็นรถของที่ไหน
นี่ครับ
อินเดียเลยครับ
อ๋อเป็นรถอินเดียเลยนำเข้าเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โหนำเข้าด้วย
แล้วรับประกันนี่มันมีศูนย์ในไทยเลยไหมครับหรือว่า
ตัวนี้ ศูนย์ต่างๆนี้จะเริ่มเปิดอยู่ตามแผนที่นี้เลยครับจะมีตัวแทน
อ๋อ
ครับผม
dealer ตามนี้เลย
คือกำลังเข้ามาในไทยอยู่
ใช่ครับ ถ้ามีเปิดตัววางขายเลยก็จะเป็นช่วงเดือนต้นเดือนหน้า
อืม
เพิ่งเปิดตัวด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพิ่งเปิดตัว
ถามนิดนึงครับข้อดีของรถของBAJAJนี่หลักๆคืออะไรพอดีเนื่องจากคนไทยอาจจะยังไม่รู้เนาะ
ผมว่าโอเคนะ
ถ้าข้อดีจริงๆเลยถ้าให้ผมเสนอคือเรื่องความทนทานครับ
ความทนทาน
เกี่ยวกับเครื่องยนต์ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เครื่องยนต์ตัวนี้จะทน
เครื่องดีแน่นอน
ใช่แล้วก็ตัวพวกเนี้ยเขาทำระบบมาใหม่มันจะเป็นสามหัวเทียน
สาม
โอ้ย
แรงจุดระเบิดมันจะเยอะขึ้นแรงอัดรอบต้นอะไรอย่างนี้ก็มาเต็มเลย
หัวเทียน คือ
ใช่ตัวนี้จะสามหัวเทียนจะมีตัวบล็อกเครื่องโชว์อยู่ตรงนั้นอยู่
อ๋อ โอ้อันนั้นเป็นบล็อกเครื่องเลยใช่ไหม
อ๋อครับ
ใช่ครับเป็นตัวบล็อกเครื่อง
ครับ ปกติเครื่องยนต์ทั่วไปมันจะกี่หัวเทียนนะครับผม
ถ้าเป็นทั่วไปก็จะเป็นไม่หนึ่งก็สองเนี่ยครับแต่ตัวนี้สามหัวเทียนหนึ่งสูบ
อันนี้สามเลย ไปพาไปดูเครื่องได้ไหมครับ
ใช่ครับด้านนี้เลยเทียนหนึ่งสูบ
สามหัวเทียนหนึ่งสูบด้วย
สามหัวเทียนหนึ่งสูบโอ้โห จัดพร้อมน่าจะจัดนะครับ
โหดเกิน
แล้วก็เครื่องทน
ถ้าตัวนี้จะเป็นเครื่องของตัวเครื่องยนต์ตัวหน้า400
400นะครับตัวที่เป็นโทนที่โชว์เมื่อ
อ๋อเนี่ยเอนจิน
ตัวใหญ่สุดเลยใช่ครับ
กี้ใช่ไหมครับ อ๋อนี่นะครับเครื่องยนต์
เขาเรียกว่า 400ซีซีครับ นี่ผ่าโชว์เลยเนาะ
ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ย
หัวเทียนก็จะมี
เกิด
อยู่ข้างใน
โหดจัด
เพิ่งเคยเห็นข้างในครับ
ใช่เดี๋ยวเขาเปลือยให้ดูเลย
นี่เครื่องจริงของมันเลยใช่ไหม
อันนี้คือหลักการทำงานเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่ไงมี
ผมว่าโอเคนะ
เป็นเฟืองเกียร์นะครับแล้วก็ เป็นคลัตช์เนาะ นี่ครับเราไม่เคยเห็นกันหรอกครับตรงนี้ส่วนใหญ่จะ ได้เห็นการทำงานน้อยครับ
เนี่ยโอ้โหลูกสูบนี่ลูกสูบมันเริ่มเลยอะ
อาจจะเห็นวางเป็นเครื่องยนต์ โอ้นี่ครับลูกสูบการทำงาน
โคตรใหญ่อะ
ขอดูซูมเข้าไปดูนะเพราะว่าไม่เคยเห็นเหมือนกัน อันนี้คือสมัยเรียนเนาะ
เหมือนเราตอนเรียน
วิทยาศาสตร์ ดูดอัดระเบิดคายจำได้แค่นี้ตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว
อันนี้จานไฟครับผม
อ๋อนี่ก็จะมีการแบบปล่อยหัวเทียนระเบิดหัวเทียนมี3ตัว อ๋อนี่ให้บนด้านข้างก็ล่างใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับทุกคนเห็นไหมครับสีขาวๆนะครับ
อ๋อนี่คือหัวเทียน
3ตัวช่วยกันจุดระเบิดข้างในนะครับเพราะฉะนั้น แรงอัดพวกอะไรน้ำมันที่มันเข้ามาระเบิดเนี่ยน่าจะทำให้มันมีกำลัง torque พวกนี้เยอะถูกไหมครับ
ใช่
แล้วราคา
ถ้าเป็นตัวนั้นจะเป็นตัว200
อ๋อ ก็จะคล้ายๆกันเนาะ
ใช่แต่ลูกสูบจะเล็กกว่านิดนึง
อ๋อ ลูกสูบจะเล็กกว่าหน่อย นี่เป็น200ซีซีนะครับ
นี่200นี่ เฮ้ยผมว่าก็
ใหญ่มากครับ
ผมว่าไม่เลวนะ มันก็
ถือว่าโอเคทน
แล้วรา
ที่ว่าทนทานนี่หมายถึงว่ามันยังไงครับหมายถึงว่าระยะเวลาในการใช้งานพวกมันจะนานไหม
ใช่ครับแล้วก็พวกเกี่ยวกับเรื่อง ตัว body รถด้วยพวกนี้พวกไฟเบอร์พวกอะไรพวกนี้เขาก็จะยืดหยุ่นดีด้วย แล้วก็แรงทนทานเพราะส่วนมากถ้าเรามองภาพของรถอินเดียคนอินเดียจะใช้งานได้สมบุกสมบันอยู่แล้ว
อ๋อ เน้น เข้าใจครับ
เขาจะใช้ใช่แบบลุยๆหนักๆอย่าง
ใช่
นึกถึงคนอินเดียเลยครับมันจะแบบขนของใช้ขับไปนั่นไปนี่แบบ
เงี้ย ใช่ ใช่ใช่ครับเพราะว่าพวกนี้ตัวโช้คหลังเขาก็ให้โช้ค standard มาก็เป็นโช้ค sub tank มาให้เลยด้วย
โอ้โห
เป็นโช้คแบบ
โอ
คุณภาพที่แบบ
้ ขับแทงด้วย
support แรงกระแทกมาก
แล้วราคาไม่สูงด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้ราคาของ Dominar 400 ตอนนี้ก็อยู่ที่ 115,000 บาทครับ
ถูก ถามนิดนึงครับว่าเคยมีคลิปที่เขาทำแบบ
ราคาไม่รุนแรงมาก
test speed ไหมว่าความเร็วมันได้ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย
มันมีอยู่ในของ YouTube อยู่ครับที่คนอินเดียเขาทำไว้
พอทราบไหมครับอันนี้
อ๋อ
อันนี้ผมยังไม่ได้ไป
อ๋ออาจจะต้องไปหาดูเนาะ
ทราบใช่ครับต้องไปดูก่อน
กำลังแค่สงสัยว่าไอ้400ซีซีของ BAJAJ มันอ่านว่า BAJAJ หรือบาจาร์นะ
BAJAJ ครับ
บาจาร์ใช่
บาจาร์
ใช่ BAJAJ
ไหมครับเป็นภาษาอินเดียป่ะไม่รู้
น่าจะใช่อินเดียเลย <laughs> ใช่ครับของ
ครับผมใช่แหละผมว่าใช่
BAJAJ
ก็400ซีซี100,000
ใช่ครับ
ถือว่าราคา
ไม่แรงนะ
ไม่แรงมากครับ
แล้ว
เป็นตัว200ซีซีก็อยู่ที่89,800
โอ้อย่างนี้คนก็ขยับเป็น400ไม่ดีกว่าเหรอเพิ่ม
ครับผม
ใช่ส่วนมากคนก็
อีกแค่
ใช่นิด
หมื่นกว่าบาท
จะสนใจตัวนี้แหละตัว
เดียวอ่ะ
นะ
นี้
ผมว่านิดเดียวเองอ่ะ
เพราะซีซีมันสูง
แล้ว400นี่มีแบบทรงสปอร์ตไหมครับ
มีเป็นตัวนี้เลยครับที่เอาเข้ามาในไทยเป็น naked ใช่ครับ
อ๋อมีแค่ตัวนี้ถูกไหมครับ Naked โหมันดูใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็
ส่งมันได้นะ
อยากรู้จริงๆครับ torque มันเท่าไหร่ครับ torque อัตราเร่ง มีข้อมูลไหม
ตัวเลขยังไม่
ไม่เป็นไรครับก็
อันนี้เขารวมค่า
ผมว่าดีไซน์โอเคนะ
100,000ค่า service อะไรพวกนี้นี่
3 ปี 30,000 กิโลคือฟรี
รับประกัน3 ปี 30,000 กิโล
รับประกันเครื่องยนต์กับรับประกันตัวรถเนี่ย3 ปี 30,000 กิโลแต่ว่าเรื่องของ
อ๋อ
service 3 ปีหรือ 30,000 กิโลนี่ก็คือฟรีทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับผม
ราคานี้รวมค่า service แล้ว
รวมน้ำมันเครื่องด้วยเหรอ
ครับ
จริงๆเหรอครับ
อ๋อ
จริงครับ
เขาเรียกว่า
เฮ้ย
เหมือนแบบว่า
แล้วก็
เดี๋ยว
อีกอย่างหนึ่งที่เรากล้าการันตีได้คือรับประกันหัวฉีด5
ตกใจ
ปีหรือ 50,000 กิโลครับ
โห
โอ้
โอเคนะ
งั้น
ในงานนี้ครับโปรโมชั่นจะเป็นตัวนี้ไม่ต้องเลือกนะครับรับไปได้เลยครับ3อย่างนี้
เอาได้หมดเลย
คือนี่ซื้อรถคันไหนได้เลยเหรอครับ
BAJAJ ทุกรุ่นเลยครับ
โอ้โห ถ้าเราไม่ถามนี่ไม่รู้นะเนี่ย
หมวกกันน็อกเรียว ใช่หมวกกันน็อกเรียว
ให้หมวกเรียวฮะ
รับประกัน 50,000 โล
ได้บลูทูธด้วย
สำหรับหัวฉีด5 ปีหรือ 50,000 กิโลแต่ตัวเครื่องยนต์เนี่ย3
หัวฉีด 5 ปี
ปีหรือ 30,000 กิโลเครื่องยนต์กับพวกชิ้นส่วน
อ๋อถ้าตัวไหนเกินก่อนเนาะ
แต่เรื่องของ service เนี่ยคือฟรี3 ปีหรือ 30,000 กิโลนี่คือฟรีทุกอย่าง
ก็คือเข้าศูนย์ตามระยะได้เลย
คือเข้าศูนย์ไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทเลย
คือ 120,000เนี่ยราคาเนี่ยครับ
ครับ
รวมทุกอย่างแล้ว
3 ปีคือ
แต่ว่า service กว่าจะ
จะเข้ากี่รอบก็ได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันไม่เกิน
3ปีหรือ 30,000 กิโล
อ๋อ30,000 กิโล
ครับ
แสดงว่า 30,000 โลเนี้ยขี่ไปเถอะไม่เสียตังค์ละค่า
อย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่
service ฟรีหมดเลย
ราคานี้รวมทุกอย่างแล้ว
โห
100,000คุ้มนะ
คุ้มนะ
คือขี่แบบออกรถเสร็จปุ๊บไม่ต้องเสียตังค่า maintenance ค่าอะไร
เทคโนโลยีพื้นฐานตัวเนี้ย
ใช่
ค่าช่างค่าอะไรไม่มีเลย
มาจากตัว
ใช่
ของ KTM 390 ครับเทคโนโลยีตัวเนี้ย
ผมว่าโอเค
โอ
คือพวก
หอ
้
เครื่องยนต์อะไรต่างๆใช้เทคโนโลยีเดียวกัน
KTM ครับผม
ครับ
เฮ้ยพี่หลีต้องจัดแล้ว
เพิ่งเคยเห็นนะครับว่าแบบไม่มีเสียค่าเข้าศูนย์ด้วยนะค่าบริการ
คือ
ครับผม
ค่าน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบรอบนี้เขามานี่คือเขาเอาให้แบบว่า
จัด
เขาเรียกว่าถูกใจ user ถูกใจคนเมืองไทยเรา
ใช้งานในเมือง
ครับผมเรื่องของความทนเนี่ยเรา
จัดเต็มนะครับแล้วถามนิดนึงครับว่า
หายห่วงอยู่แล้ว
จะมีรถให้ test อะไรอย่างเงี้ยไหม
มีครับประมาณช่วงสิ้นเดือนไปแล้วมีรถให้ test แล้วก็มี dealer ทั่วประเทศแล้วเรากำลังขยายไปอีกหลาย
ครับผม
ๆที่เพื่อให้แบบ
test
ทั่วถึง
ลูกค้าใช่ทั่วถึง
เวลา test นี่ test ที่ไหนนะครับที่ศูนย์
อ๋อ
ถ้าตามศูนย์ตาม dealer ที่ศูนย์เราสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่ลาดพร้าว122ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ผมตอนนี้ศูนย์เสร็จแล้ว
ลาดพร้าว
ไว้ต้องมีโอกาสไปลองเนาะ
ครับผม ใช่ต้องไปลอง
ครับผมยินดีครับตามต่างจังหวัดก็จะมี
อยาก
dealer ฮะลองไปดูได้ว่ามีที่ไหนบ้าง แล้วก็
ที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วครับ
ในอนาคตก็จะมีขยายไปอีกเรื่อยๆ
อืม
เพื่อมันเข้าถึง
อ๋อโอเคอันนี้ก็ได้ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้สามอย่างเลยนะ
กันน็อก
ในกรณีโอเคเราจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ผ่านวันรับรถนี่คือได้หมดเลยนะครับผม
บลูทูธ อืม
ครับ จองแค่1,000 บาทเอง
ก็1,000 บาทนะครับผม
พันเดียวด้วย เดียว
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครับผัมครับ
บครับดีครับ
ผมว่า สุดยอดนะแบบ ราคาก็ไม่แรงนะแล้วก็
สาย custom ต้องชอบครับ เพราะว่า custom ตัวนี้
ครับผม นี่ก็เดี๋ยว เราไปบูธอื่นดีกว่าแล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ